ก็เลยท่ารถอยู่ มาที่ศูนย์โตโยต้าครับมื้อนี้ เช็คระยะ 222,000 โลครับ โอ้โห 222000 ครับ ก็เดี๋ยวจะพาชม มีรถอยู่ในศูนย์นะครับ หลายๆรูปแบบ ไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ สวัสดีทักทายพี่น้องที่เข้ามาชมครับ ช่องบุญหลายสายยาวครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับ จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆจากช่องบุญหลายสายยาวครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยซุปเปอร์ชัวร์ นี่ครับ กล่องสีชมพู เห็นบ่ล่ะพี่น้อง นี่ครับซุปเปอร์ชัวร์ครับ ปรับปรุงดินนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง เดินทางมาตั้งแต่เช้าๆแล้วครับ เช็คระยะรอบใหญ่นะครับ พี่น้องในห้องรับรองเหลือบ่หลายแล้วครับ ตอนนี้มีพี่น้องมาจองรถ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ นี่เป็นยาริส หน้านี่งามครับ หน้าฉลามค้อนครับ ยาริส สีดำครับ มีรถพร้อมจัดส่งให้พี่น้องกันนะครับ รีวิวด้านในกันจักหน่อยนี่ สวยงามครับ คอนโซลสมัยใหม่ เบาะผ้าอย่างดี เบิ่งพี่น้องครับ ตอนหลังก็นั่งสบายครับ ครอบครัวน้อยๆ บ่าวบุญอุ้มมาเอาเด้อ บ่าวบุญอุ้ม บ่าวบุญอุ้ม บ่มาเอาผู้อื่นเขาสิเอาไปเด้ <laughs> ล้องามครับ แม็ก บ่ต้องไปเปลี่ยนหยังครับ ธรรมชาติดั้งเดิมก็งามครับ อันนี้เป็นยาริสตัวล่าสุดคือกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง โคโรล่าครอสนะครับ เป็นหน้าใหม่ นี่ครับ ติดโบไว้อย่างดี แล้วก็นี่ยาริสครอสครับ โอ้ กระจังหน้างามแฮงพี่น้อง แล้วก็มาถึงโตโยต้าแชมป์ อันนี้เป็นรถแบบพาณิชย์ครับ แต่ว่าก็ทันสมัยครับ หน้าตาเป็นแบบเลโก้ครับ นี่ไฮลักซ์แชมป์ครับ สำหรับบรรทุกสำหรับงาน กิจการต่างๆครับ หรือจะซื้อไปขับโกโก้เท่ๆก็ได้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง รถที่ศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษนะครับ ยาริสครอสนี่งามแฮง งาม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 ออกแบบดีครับ เบิ่งแม็กกะทันสมัยพี่น้อง รีวิวแบบสั้นๆนะครับ โอ้เป็น PHEV ด้วยนะครับ ประหยัดแฮงครับรุ่นนี้ พี่น้องมาเบิ่งกันเด้อ นี่รถ test drive ครับ Corolla Cross ใหม่ เป็น PHEV ด้วยนะครับ ประหยัดแฮงพี่น้อง ภายในก็หรูหราครับ นั่งสบาย 5 ที่นั่ง ด้านหลังนี่งามครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง GR ด้วยนะครับ ฝั่งพุ่นก็จะเป็น ทางด้านของกระบะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง สำหรับ การตกแต่งนะครับนี่ เป็นรูปแบบมาให้เบิ่งกันสำหรับ ไฮลักซ์แชมป์ครับ เป็นรถบ้านก็ได้ รถตั้งแคมป์ก็ได้ แต่งแบบซิ่งเท่ๆก็ได้ครับ หรือจะเป็น food truck ถือว่าล่ะ เพื่อการพาณิชย์การขนส่งต่างๆนะครับ มีรูปแบบให้ได้เบิ่ง หรือจะสั่งจาก โตโยต้าเลยก็ได้นะครับ ไปข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งครับ เปิดบริการวันจันทร์ถึง วันเสาร์ครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับ จันทร์ถึงเสาร์ครับ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 045 612 226 โตโยต้ายินดีต้อนรับแล้วครับ มาเบิ่งทางนี้ครับเป็น Max เป็นรถกระบะครับ Z Edition ครับพี่น้องที่กัน
ทำอะไรคะวันนี้
มาเข้าเช็คระยะครับ <laughs> เจอคุณการครับ เป็นเซลล์ใจดีของเฮาครับ อยากได้ส่วนลดหลายๆมาหาคุณการเด้อครับ ที่โตโยต้านะครับ ตัวนี้เป็น Prerunner ใหม่ครับ Prerunner แต่ว่าเป็นนาของ Rocco แล้วนะครับ นี่ครับ กันชนหลังก็เป็นของ Rocco แล้วนะครับ Yaris Ativ ครับ หลายๆรุ่นเลยทีเดียว Z Edition ใหม่ครับ มีหลากหลายครับ หลากหลายสั่งได้พี่น้อง สีใดมักแบบใดรุ่นใด เครื่องยนต์ 2.4 หรือ 2.8 มีหมดครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านนอก ด้านนอกนี่สิเป็นจุดรับรถ แล้วก็รถที่สั่งมาแล้วรอการมารับจาก ผู้ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โตโยต้าครับ อ้าวผลักออกไป อ้าว ล็อกบ่ครับ ล็อกครับ เราจะไปอีกด้านหนึ่ง นี่ครับพื้นที่จอดรถ มากมายหลากหลายครับ แล้วก็มีโตโยต้าชัวร์นะครับ อยู่ด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โตโยต้าชัวร์ก็เป็นรถมือสองที่รับประกันจากทางศูนย์ครับ เนี่ยฮะ รถป้ายแดง พี่น้องจองไว้ ถ้ามารับครับ โอ้ คันนี้คือสิมาเฮ็ดเป็นแบบใดน้อนี่ อ๋อ เป็นชุดแคสซี่ให้เบิ่งครับ นี่ครับ โครงสร้าง โอ้ ครับ ส่วนรถบ่าวบุญหลายยังไปเติมลมอยู่ครับ บ่ทันมาครับ หามาเบิ่งครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบริการติดฟิล์ม ติดฟิล์มแล้วก็ชุดตกแต่งที่สั่งได้ครับ หลากหลายมากมาย ช่วงนี้พนักงานพักเที่ยงพอดีครับ ด้านนี้จะเป็นรถของผู้บริหารเพิ่นนะครับ เป็นเวสป้า เป็นฮาร์เลย์ แล้วก็รถสปอร์ตครับของผู้บริหารจากโตโยต้านะครับ โอ้ สีส้มสดใสครับ สวยงามครับ แรมโบ้บ่นี่ เอาแรมโบ้ครับ และด้านนี้เป็นโตโยต้า เอิ้นว่าโตโยต้าหยังดอกนะครับ <laughs> เอิ้นบ่ถูกคือกัน ด้านนี้ก็จัดสวนไว้นะครับ ร่มรื่นครับ เป็นการเติมออกซิเจนให้กับทางศูนย์ครับ ห้องน้ำก็ด้านในครับ สะดวกสบายครับ สะอาดสะอ้านพี่น้อง ตรงไปครับ หรือจะเข้าจากด้านหน้าทางพุ่นก็ได้นะครับ ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษครับ เดี๋ยวจะไปรับรถนะ เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณพนักงาน ขอบคุณแผนกต่างๆ ครับ ต้อนรับดีเยี่ยมครับ บริการสุดยอดครับ เป็นศูนย์รถที่ได้มาตรฐาน มื้อนี้มาแบบ จักว่ามีสาระหรือบ่มีสาระครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ต้นสาระครับ นี่ ต้นสาระ บ่ทันมีลูกครับ แอร์เสียงดังจักหน่อยพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ให้มีความสุข ให้มีกำลังใจในการสู้เวียกสู้การสู้งาน บ่ว่าจะเฮ็ดงานกิจการใดครับ สู้ๆ เด้อครับผม ขอบคุณครับ